สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ จะพามา ดูนะครับเจ้าเครื่อง ปั๊มลมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั๊มลม 25 ลิตรนะครับ ตอนนี้ปัญหาของมันก็คือมอเตอร์มัน ไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาหาสาเหตุนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ครับสวิตช์เปิดสวิตช์แล้วมัน เนี่ยครับ มันไม่มีกำลังนะครับ หมุนได้แค่รอบสองรอบครับมันก็หยุดนะครับ ลมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกนะครับให้ดู เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น ตัว C นะครับ capacitor นะครับ ลองแกะออกมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มีน็อตขันนะครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาเลยครับ ดูด้านใน ด้านในก็จะเป็น ลูกคาปานะครับ1ลูกนะครับ ตัวนี้เป็น คาปา 450 โวลต์นะครับ AC 50/60 เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ สักครู่ครับ ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ โดยการใส่ C พัดลมนะครับเป็น C 3 UF นะครับ 400 โวลต์ 2 ตัวนะครับเพิ่มเข้าไปจากตัวเดิมนะครับ แบบ C พัดลม 2 ตัวนะครับต่อขนานนะครับ เข้ากับตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เปิดเครื่องครับ โอเคนะครับ ก็เครื่องใช้ได้ปกตินะครับมอเตอร์ใช้ได้ปกติ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ตัวคาปานะครับตัว C นะครับมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆหาเปลี่ยนนะครับ ก็พยายามใช้เบอร์เดิมนะครับ หรือว่า ให้ค่าสูงกว่า อันนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ก็อันตรายนะครับตัวนี้ แค่ทดลองให้ชมเฉยๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ทราบปัญหานะครับ ของ มอเตอร์ เครื่องปั๊มลมนะครับ สาเหตุก็ คือตัวนี้นะครับ ถ้าเครื่องมันทำงานช้านะครับหรือว่า หมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เจ้าคาปาหรือเจ้าแคปนะครับเสีย นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ อาจจะเป็นที่ลูกสูบนะครับ ก็พยายามหยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมัน ใช้น้ำมันจักรนะครับหรือว่าน้ำมันเฉพาะนะครับหยอดให้ หล่อลื่นนะครับ เครื่องจะได้ทำงานเบาลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหานี้นะครับก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับ